เรื่องร้อนอีกเรื่องในขณะนี้ร้อนไปถึงวงการสงฆ์นะครับ เพราะว่ามีการเผยแพร่ภาพของอดีตพระยันตะที่ผมรายงานไปก่อนหน้านะครับ กลับมาที่ประเทศไทยครับ ปรากฏว่ามีภาพพระสงฆ์ครับที่ นุ่งเหลืองห่มเหลืองเนี่ยครับไปกราบไหว้กันครับ ไปกราบไหว้สักการะอดีตพระยันตะเนี่ยครับถ้าจำกันได้ก็นะครับเคยถูกอาบัตินะครับจับสึกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในคดีการในเรื่องของการเสพเมถุนกับหญิงสาวนะครับ จนตั้งครรภ์แล้วก็เป็นเรื่องฮือฮาเมื่อหลายปีก่อนจนต้องลี้ภัยไปอยู่สหรัฐอเมริกาแล้วรอให้คดีเนี่ยหมดอายุความนะครับ ล่าสุดอดีตพระยันตะกลับมาที่ไทยครับด้วยเหตุผลบอกกับสื่อว่ามาเยี่ยมญาติพี่น้องที่ยังคงอยู่ที่ประเทศไทยและประเทศไทยเนี่ยก็เป็นบ้านเกิด ตามรายงานยังระบุว่ามาฉลองวันเกิดนะครับ ในการครบรอบอายุ 70 ปีเนี่ยครับ ก็แน่นอนครับว่าเรื่องราวนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์และทางด้านสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยก็ถูก ตั้งคำถามว่าแบบนี้เนี่ยเข้าข่ายลักษณะผิดพระวินัยสงฆ์หรือไม่นะครับ เพราะว่า อดีตพระยันตะเนี่ยเป็นพระหรือเปล่ายังไงก็ถูกตั้งคำถามกันขึ้นมานะครับ ล่าสุดทางพระพยอมครับออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ออกมาบอกนะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดดูว่าเขาเป็นใครถึงให้พระเนี่ยไปกราบไหว้ เมืองไทยเนี่ยแยกแยะลำบาก รายนี้ก็ไม่ใช่รายแรก การแยกแยะเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งเขาไม่ได้เข้าพรรษา ศาสนาไม่นับถือ เราจะไปกราบไหว้อะไรเขา ต้องมีการเคารพประเพณีการกราบไหว้บูชาผู้ควรบูชา อย่าส่งเสริมพระที่ทำไม่ดียังบูชา พระท่านยังบอกให้ตำหนิคนชั่วยกย่องคนดี แต่พระที่ไปกราบไหว้เขาดันลดตัวลงไป เป็นเรื่องที่มองแล้วน่าอนาถใจ บอกว่าตนเป็นนักบวชอยากถามว่าศาสนาไหน ลัทธิไหน ถ้าไม่ถือพรรษาจะบอกว่าเป็นพระสายไหน ต้องระบุไว้ชัดเจน ยันตระนี่ชอบเป็นหลายอย่าง เป็นฤาษีบ้าง เป็นพราหมณ์บ้าง หรือบอกว่ามาจากเนปาลนี่นะครับทางด้านพระพยอมบอกว่าครั้งนี้เนี่ยกลับมาอาจจะมาเรียกเรตติ้ง เพราะแต่ก่อนนี้ผู้หญิงเดินตามเขากันเยอะ เพราะเขาหล่อ และเคยมาที่วัด2 ครั้งมีคนมาทำบุญเยอะมาก เป็นความจูงใจศรัทธา เพราะที่วัดเนี่ยไม่เคยมีใครมาใส่บาตรเกิน 1-2 หมื่นคน ตอนนั้นพระยันตะมาประมาณ 20,000 คน ตนเองเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องนี้เพราะทั้งหมดหลุดไปจากที่วัด ซึ่งตอนที่เขามาที่วัดเนี่ย10 โมงแล้วยังไม่ตื่นมาบิณฑบาตบอกว่านั่งสมาธิลูกศิษย์วัดคนหนึ่งมาบอกว่ากลางคืนเนี่ยออกไปเที่ยวเช้าเลยตื่นไม่ไหว จึงตัดปัญหาว่าคราวหลังไม่ให้มาแล้วมีโยมเข้ามาว่าพระพยอมเนี่ยอคติจากคติได้ยังไง เพราะว่าเขามาที่วัดตั้ง2 ครั้งนี่นะครับ ขณะที่ไม่พลาดเรื่องนี้ครับ คุณศรีสุวรรณจันยานักร้องเรียนชื่อดังของเราเนี่ยนะครับ เตรียมที่จะเอาผิดพระยันตะนะครับ มีการยื่นหนังสือด่วนไปถึงมหาเถรสมาคมครับ แล้วก็ผ่านสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ ให้ดำเนินการเอาผิดกับอดีตพระยันตะ หรือว่านายวินัยละอองสุวรรณเนี่ยนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 208 ประกอบกับพรบคณะสงฆ์นะครับ แน่นอนครับว่านายศรีสุวรรณเนี่ย ตั้งข้อสังเกตครับว่าอดีตพระยันตะเนี่ยยืนยันต่อสาธารณะว่ายังเป็นพระอยู่และแต่งกายห่มจีวรสีเขียว มีลักษณะคล้ายในพระพุทธศาสนานะครับ เพียงแต่ว่ามิได้โกนผมปลงผมปลงเขานะครับ พฤติการเนี่ยเข้าข่ายแต่งกายใช้เครื่องแบบว่าเป็นภิกษุนะครับคล้ายๆแต่งกายล้อเลียนเลียนแบบนะครับ ให้บุคคลเนี่ยเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระภิกษุสงฆ์นะครับ ซึ่งมีความผิดแน่นอนนะครับนายศรีสุวรรณกล่าวเพิ่มเติมว่าเพื่อไม่ให้สังคมพระพุทธศาสนาของไทยเนี่ยถูกกระทำโดยบุคคลนอกรีตสมาคมการพิทักษ์รัฐธรรมนูญเนี่ยจึงทำหนังสือร้องเรียนไปยังมหาเถรสมาคมผ่านสำนักพุทธนะครับ ให้ดำเนินการเอาผิด กับ บุคคลคนนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นพวกอลัชชีนะครับนี่คุณศรีสุวรรณบอกนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับสหรัฐอเมริกาเลยครับต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ ว่าจะอะไรไงกับอดีตพระยันตะครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ